สวัสดีครับ กับผมนายปฏิวัติ สารางครับ จากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนภาษาวิชาเอกภาษาไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อของเรื่องของการเคารพอ่าศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์นั่นเองครับ ซึ่งถ้าจะกล่าวถึงอ่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ย ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยครับหมายถึงคุณค่าทางพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีเท่าเทียมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครเพศอะไร ฐานะยังไง หรือมีความคิดแบบไหน ทุกคนสมควรได้รับความเคารพในความเป็นคน การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ ในเรื่องของกฎหมาย แต่ว่ามันยังเป็นเรื่องของทัศนคติและการปฏิบัติต่อกันในชีวิตประจำวัน เช่นการไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ไม่ล้อเลียนเรื่องของรูปร่าง ความยากจนหรือความแตกต่างทางความคิด ในสังคมประชาธิปไตยเองเนี่ยการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าเท่าเทียมกัน กล้าแสดงออก อ่ากล้าแสดงความคิดเห็นและกล้ามีส่วนร่วมครับในสังคม ถ้าสังคมใดเนี่ยไม่เคารพศักดิ์ศรีของกันและกันเนี่ยสังคมนั้นก็จะเต็มไปด้วยความรุนแรงและความไม่เป็นธรรม ดังนั้นการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยคือรากฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบในสังคมประชาธิปไตย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือความหมายของการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ ขอบคุณครับ